โอเค สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile อีกเหมือนเดิมนะครับ มาสำหรับคลิปนี้ก็จะมาละลายเพชรเหมือนเดิมฮะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมมีเพชรอยู่ 11,072 เพชรนะ ก็ถือว่าเยอะนะ ในช่วงระยะเวลาที่ผมเก็บมาก็ประมาณ 2-3 วันนี่แหละ 3 วันน่าจะ 3 วัน ก็ผมว่าช่วงนี้สายฟรีอ่ะ สายฟรีสายพาร์ทนะได้เพชรเยอะมาก เพราะว่าตัวเกมเขาแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะ ช่วงนี้ผมว่านะ ก็โอเคแล้วกัน คลิปนี้ก็จะมาละลายเพชร เดี๋ยวจะแยกก่อนว่าจะเปิดตรงไหนบ้าง คลิปนี้จะไม่พลาดโปรโมชั่นด่วนนะ แล้วก็จะไปเปิดโปรโมชั่นด่วนของกิจกรรมการฉลองครบรอบนะ ทิ้งท้ายให้เลย เพราะว่าคลิปนี้ก็จะลงเป็นวันที่ 24 นะ จะลงวันที่ 24 ตอนที่ผมเปิดตอนนี้คือวันที่ 23 นะฮะ ก็วันที่ 24 จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามา เดี๋ยวกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวต้องรอติดตามอีกที ไม่แน่ผมอาจจะอัปเดตให้ในคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดติดตามไว้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปแน่นอนนะครับ มาคลิปนี้ผมก็จะมาละลายเพชร 11,072 เพชร และก็จะมาแลกแต้มด้วยแต้มแรงนะฮะ ก็คือแลกเปลี่ยนคู่แข่งดิวิชั่นนะครับ แลกตรงนี้ด้วย 1 ที่นะ ตรงนี้ 1 ที่ แล้วก็จะมีในโปรโมชั่นด่วนของการฉลองครบรอบนะ ในกิจกรรมการฉลองครบรอบนะ ก็คือ flash sale นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรีไว้ก่อน รีหาไว้ก่อน เดี๋ยวรีเกินไปเหมือนวันนั้นอีก ใครที่ไม่ได้ดูผมรีเกินวันนั้นก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ฮะ ที่ผมลงไป สรุปไม่ได้เปิดแพ็คนั้นนะ ก็คือมาได้เปิดเป็นคลิปนี้แทน ตรงนี้ไม่มีเนาะ เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อที่จะไม่พลาดนะ มาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็หลักๆจะเปิดอยู่ 3 แพ็ควันนี้ก็คือมี flash sale 1แพ็คตรงนี้ไม่มี แล้วก็ในร้านค้าก็จะเปิดเป็นตัวกิจกรรมนี้แหละ เพราะว่ารู้สึกว่ากิจกรรมใหม่อะไรอะเอทาดออะไรอะกูปาอะไรสักอย่างนั่นแหละ กิจกรรมสีน้ำตาลน้ำตาลอะตอนนั้นไม่หมานเลย <laughs> รู้สึกว่าไม่หมานเลยกิจกรรมนั้นขอไม่เปิดแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเปิดการฉลองครบรอบ และก็จะไปเปิดในร้านค้าการฉลองครบรอบ 3,000 เพชร 97 ถึง 103 และก็ทิ้งท้ายเป็นแต้มแรงแล้วกัน เอาแต้มแรงไปแลกนะครับ 36 เอ้ย 96 เมื่อกี้ผมพูดผิดหรือเปล่าวะ 96 ถึง 103 แล้วก็มี ในกิจกรรมการฉลองครบรอบนะมา flash sale เลยแล้วกัน ตรงนี้ผมได้หลุยส์ฟานิสเตอรอย 102 ไปแล้ว 1 ตัว มาดูรอบนี้ว่าผมจะ เกลือไหม ขอเป็น OVR 90 98 99 ขึ้นก็ได้ ผมรู้สึกว่าราคาก็น่าจะโอเคอยู่ ถือว่าไม่ได้ ต่ำจนเกินไปถ้า OVR 98 ขึ้นนะ คิดว่านะ มา เปิดเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ขอสัก2แสงครึ่งแล้วกันแสงหนึ่งผ่านไปฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาก็จะอัปเดตให้แล้วกัน2แสงครึ่งกำลังดี โอ้โหฮีโร่ไม่มี OVR เยอะนะ คิดว่า เนเธอร์แลนด์ CM เหรอ 96 96 ราคา 15M ก็ถือว่า 96 OVR 96 15M ก็ถือว่ากลางๆไหม แต่ราคาก็ไม่แพงแหละ คิดว่านะ 15M ไม่น่าแพงมาก <laughs> โอเคก็ถือว่าขายได้นะทุกคนนะสำหรับมือใหม่ หรือว่าสายฟรีสายพาร์ทนะ ผมว่า แพ็คนี้รู้สึกว่าดี แต่ว่ากิจกรรมมันจะจบลงแล้วแหละ ก็คือ คลิปนี้ลงไปกิจกรรมก็จบเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าคลิปนี้ผมจะลงวันที่ 24 นะฮะ ก็โอเค ผ่านไปแล้วได้ OVR 96 มาตัวหนึ่ง มาดูแพ็คที่ 2 เลยแล้วกัน ขอไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ขอใช้แต้มแรงก่อนแล้วกัน 96 ถึง 103 ซื้อขายไม่ได้นะ ขอเป็น OVR 100 ขึ้นแล้วกัน เพราะว่านานๆได้เปิดที เพราะว่าผมไม่ได้ดันแรงนะ ในกิจกรรมนี้ ไอในแรงตัวนี้ผมไม่ได้ดันนะ มาได้เปิดแพ็คเดียวนี่แหละ แสงครึ่งไป 2 แสงไม่ work หรือว่าเอา 2 แสงดี แสงหนึ่งผ่านไป แสงที่ 2กำลังเข้ามา 2 แสงแพงเสมอ ขอ walk เป็นธงชาติดีๆ เฮ้ย TOTY เอ้ย TOTS เหรอ ST Icon 97 เอ้ย UCBO แพงนะผมว่านะ เฮ้ยแต่ว่าซื้อขายไม่ได้นี่หว่า โอ้โห อะไรครับเนี่ย งงลืมว่าซื้อขายไม่ได้นะ โอ้ถ้าเป็นซื้อขายได้ผมว่าราคาตัวนี้รู้สึกจะตึงอยู่นะราคาเนี้ย ไอ้ UCBO ตัวเนี้ยร่าง 97 เนี่ย เพราะว่าคนยังใช้งานเยอะอยู่ตัวนี้ 75M อ่ะทุกคน ผมว่าถ้าซื้อขายได้นี่รู้สึกว่าตึงอยู่นะตัวนี้ ก็โอเค เอาไว้ใช้งานสำหรับใครที่มือใหม่นะผมว่าตัวนี้ สำหรับคนที่เล่นใหม่จริงๆผมว่าตัวนี้เล่นง่ายครับหาช่องดีนะจบสกอร์คมฮะมีความไว ยังไม่ได้รีวิวสักทีเลยพวกนักเตะเก่าๆอะตัวที่ยังใช้งานได้ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมารีวิวให้แล้วกันเนาะพวกนักเตะเก่าๆสำหรับคนที่เพิ่ง รีวิวให้สำหรับคนที่เพิ่งโหลดมาเล่นเกมนี้นะหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเล่นไม่รู้ว่านักเตะ ตัวไหนเป็นยังไงดีไหมสมมุติอยากซื้ออยากลงทุนอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็จะหาเวลาว่างมาลงคลิป รีวิวนักเตะชุดเก่าๆที่ยังใช้งานได้แล้วกัน มาโอ้ถ้าเป็นซื้อขายได้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ97นะ สำหรับยูเซบิโอเนาะ โอเคมาแพ็ค ต่อไปเป็น ขอเปิดเป็น แพ็คการฉลองครบรอบดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าแพ็คเนี้ย แพ็คของกิจกรรมเนี้ยผมว่าโอ้โหสำหรับผมนะเกลือมากๆเลยหรือว่าใครที่เปิดแล้วได้ตัวดีๆหรือว่า OVR 100ขึ้นน่ะก็มาขิงกันได้ที่คอมเมนต์นะทุกคนนะ มาขิงมาอะไรกันได้นะเพราะว่าผมเปิดโอ้โหรู้สึกว่าเปิดมาเยอะเหมือนกันแต่ว่า เกลือจริงๆแพ็คนี้จนไม่กล้าเปิดเลยอ่ะ97ถึง103ใช่ปะ ผมได้แต่97ล้วนๆเลยแล้วก็เป็นธงชาติเปิดจนหลอนและไอตัวไออุรุกวัยอ่ะ ใครได้เหมือนผมมั่ง ไอธงชาติอุรุกวัยอ่ะโอ้โหเปิดจนหลอนนะ มาลุ้นแพ็คนี้ดีกว่ายังอย่างน้อย กิจกรรมเนี้ยในเปิด 3,000 เพชรเนี่ย OVR ผม99 อัพเลยนะ แต่รอบนี้ต้อง101 102แล้วปะมา ต้องมาแล้วยูเซบิโอฮะ ปูฟอนครับอองลีมาเตอุสอย่างนี้นะ มา ไปเลยแล้วกันฮะ ก็ฝาก ขอจอเข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะพี่ๆทุกท่าน ขอบคุณจริงๆครับนะที่อุตส่าห์ติดตามรับชมเนาะก็มี การอัปเดตกิจกรรมอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ3 แสนแล้วใช่ไหม3 แสนครึ่งไปพูดเยอะไปหน่อย ตกใจผมนึกว่ามันไม่วอล์ก ไม่ใช่ไปเลยแล้วกัน โอ้เราก็อุตส่าห์ลุ้นตั้งนาน ขอเป็นธงชาติดีๆตัวใช้งาน ผมปิดจอไว้นะตอนนี้ไม่รู้จะได้ตัวอะไร มาลุ้นขอบหน่อยแล้วกัน โอ้ไม่มีขอบเลยโอ้โหญี่ปุ่นอีโตะถ้าญี่ปุ่นมาเนี่ยผมรู้เลยถ้าธงชาติมาเนี่ยอีโตะแน่นอน ตัวนี้ก็ได้บ่อยฮะโอเค ก็ถือว่าผลประกอบการได้ยูเซบิโอมาแต่ถ้าขายได้จะดีมากๆเลยนะ มาดูผลประกอบการ 3 แพ็ค 3 แพ็คได้ตัวไหนมั่ง 3 แพ็คได้ตัวไหนมั่งตัวแรก เป็น 97 UCBO ฮะตัวที่ 2 มี ดักเคลาเหรอใช่ไหม ตัวที่ 3 ก็จะเป็น 97 เหมือนกันอีโตะตรงนี้นะก็ผมว่าโอเคนะสำหรับสายฟรีจริงๆอ่ะสายฟรีจริงๆอ่ะผมว่าโอเคสำหรับใครที่เล่นฟรีหรือว่า เติมพาร์ทนิดหน่อยเก็บพงเก็บเพชรอย่างเงี้ยมาเปิดผมว่าเริ่มเล่นใหม่ๆได้นักเตะ96 97 ขึ้นไปเนี่ย โอเคนะผมว่าทีมรู้สึกว่าจะไปไวนะคิดว่านะก็ ยังไงอ่ะโอเคอ่ะผมว่าช่วงนี้เพชรก็หาไม่ค่อยยากด้วย 3-4 วัน 3-4 วันนี้ได้โอ้หลายเพชรนะกิจกรรมทุกวันนี้ก็แจกรู้สึกว่าจะแจกเพชรเยอะด้วย ในการฉลองครบรอบแต่ว่าการฉลองครบรอบก็จะจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ที่ลงไปวันที่24ก็กิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็จะรีวิวให้แล้วกันเนาะก็โอเคแล้วกันประมาณนี้นะครับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือ 4,500 เพชรเดี๋ยวจะเปิดกิจกรรมใหม่ให้เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันก็มีอะไรดีๆหรือว่ามีอะไรที่ผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำให้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ